สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม Line Rangers กันอีกครั้ง วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวตัวที่เราเพิ่งสุ่มได้มาจากกาชาในเดือนมีนาคม นั่นก็คือตัว Brown นักมายากลฝึกหัด ก็ไม่รู้ว่าจะออกจากกาชานี้ยากง่ายมากน้อยแค่ไหน แต่ผมใช้เพียงแค่ตั๋วฟรีกาชา 5 ใบเท่านั้นสุ่มเพียงแค่ 1 ที ก็ได้มาเลยสำหรับตัวเนี้ย ความพิเศษก็คือตัวเนี้ยเป็น Ranger ธาตุแสงเลยด้วย สำหรับ Brown นักมายากลฝึกหัดเนี่ยก็จะอยู่ในเซตที่น่าจะเรียกว่าเซตคาสิโนในเดือนมีนาคมของเกม Line Rangers และตัวอื่นๆอีกนอกจากนี้ก็จะมี โคนี่นักพนันชิป อันนี้ก็จะเป็น Ranger ธาตุมืด รวมไปถึงมูลนักมายากลอันนี้เป็น Ranger ธาตุน้ำแล้วก็มีตัวในระดับเริ่มต้นที่ 7 ดาวด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเนี้ยเป็นในระดับสูงกว่าของ Brown นักมายากลฝึกหัดหรือเปล่า แต่ว่า จริงๆแล้ว Brown เป็นธาตุแสงน่าจะใช้งานได้ดีกว่า ตัวต่อไปเลยก็จะเป็นซันลี่ดิลเลอร์ อันนี้ก็จะเหมือนตัวที่ เล่นรูเล็ตนะอยู่ในคาสิโน สำหรับช่องของเราเนี่ยก็จะเน้นในส่วนของเนื้อเรื่องกันเป็นพิเศษ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่า Ranger ในเดือนมีนาคมเนี่ยเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับโคนี่ธาตุมืดเนี่ยเมื่ออัปเกรดเป็นในระดับไฮเปอร์ก็จะเป็นโคนี่นักพนันมือโปร สำหรับเนื้อเรื่องก็คือโคนี่นักพนันมือโปรพวกควบคุมเกม แล้วก็สำหรับบาวธาตุแสงก็จะเป็นบาวนักมายากลสุดอัศจรรย์ในระดับไฮเปอร์ เนื้อเรื่องก็คือบาวผู้โชว์มายากล สุดอัศจรรย์บนเวทีลอยฟ้า ตัวต่อไปเลยก็จะเป็น มูนลัคกี้เซเว่นในระดับ Ultra แล้วก็เมื่อ ดูกันในส่วนเนื้อเรื่องก็จะเป็นมูนนักมายากลผู้โดนตัดตัวพร้อมกับลัคกี้เซเว่นนำโชค ในส่วนของตัวสุดท้ายก็จะเป็น แซนลี่ดิลเลอร์ปีศาจ เมื่ออัปเกรดเป็นในระดับไฮเปอร์เนื้อเรื่องก็คือ แซนลี่ดิลเลอร์ไร้พ่าย ในโฉมปีศาจ ต่อไปเราก็จะไปดูในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นของ Brown นักมายากลฝึกหัด ในระดับ 8 ดาวตัวนี้ก็จะเป็น Ranger ธาตุแสง เป็นสายพลังแล้วก็ใช้ได้อยู่ประมาณ 1,850 สำหรับทักษะต่างๆก็จะมีทักษะ เวทีลึกลับโจมตีศัตรูจากใจกลางเวทีลอยฟ้ายกเลิกทักษะอมตะของศัตรูสร้างความเสียหาย 4,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังอันนี้น่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจเลยก็คือการโจมตี ศัตรูกระเด็นถอยหลังไปเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีความสามารถโจมตีครั้งสุดท้ายหาก Ranger จะพ่ายแพ้ก็จะแสดงทักษะที่มีอยู่1อย่าง สำหรับค่าพลังต่างๆก็สามารถมาดูกันได้จะเน้นการโจมตีกายตามสไตล์ของ Ranger สายพลังอยู่แล้ว พลังชีวิตอยู่ประมาณ 5 ล้านโดยประมาณ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะ เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันในด่านดีกว่าว่า Brown นักมายากลฝึกหัดในระดับ 8 ดาวเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็จะทดลองเล่นตัว Brown นักมายากลฝึกหัดในระดับ 8 ดาวกันดูในด่านที่ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อคู่ที่เห็นไปก็น่าจะเป็นท่าเวทีลึกลับนะ ก็เหมือนจะ ใช้คาถามายากลแล้วก็เวทีก็จะขึ้นไปเนี่ย เหมือนทำการเสก นอกจากนั้นถ้าโจมตีธรรมดาก็จะเป็นเหมือนต่อยหมัดพุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ ทดลองเล่นกันต่อใน stage หลักด่านที่ 200 สำหรับตัว Brown นักมายากลฝึกหัดในระดับ 8 ดาว อันนี้ก็จะเป็นท่าโจมตีนะสำหรับท่า หายตัวลงไปข้างล่างเวทีแล้วก็กระโดดขึ้นมาต่อยหมัดขึ้นไปข้างบนเนี่ย สำหรับท่าเวทีลึกลับเนี่ยก็จะเป็นเวที สูงขึ้นไปแล้วก็ใช้คาถาเสกนะ หลังจากที่เราได้ทดลองเล่นตัว Brown นักมายากลฝึกหัดกันไปในระดับ 8 ดาว ตอนนี้เราก็จะทำให้เป็นในระดับ hyper โดยการกดไปที่ Ranger ขั้น hyper ได้เลยนะ แล้วก็จะต้องใช้ Ranger จุติ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไซมอนหมึกยักษ์ ยักษ์ซีซี่ พลทหารคลัส เมดูซ่าลีอา รวมไปถึงเซรีน่าผีเสื้อยักษ์ด้วย แล้วก็ จะต้องใช้เหรียญอีกประมาณ 4,500,000 เหรียญโดยประมาณกดอัปเกรดได้เลย เนี่ยเขาจะบอกว่าจะ เป็นศูนย์ถ้าเราใช้ Ranger จุติบางตัว แล้วก็จะสูญหายไปนะ แต่เราก็จะทำอะไร แล้วก็ ใช้เหรียญได้เลยนะ ผมไม่ได้ใส่อุปกรณ์มันก็เลยไม่ได้เด้งเตือนมาว่าอุปกรณ์ จะยังคงอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เราจะได้ Ranger ขั้น hyper Brown นักมายากลสุดมหัศจรรย์มาแล้ว ต่อไปเลยผมก็จะทำการเพิ่มเลเวลของตัวเนี้ย ให้เป็นในระดับสูงสุดของระดับ 140 โดยจะทำการเพิ่มโดยการใส่ตัวต่างๆเข้าไปนะก็คงยังจะไม่ใส่กบ ชมพูไฮเปอร์เรโอนาร์ดทำเป็นในระดับ Hyper Master ในตอนนี้เพราะว่า น่าจะเก็บไว้รอดูดีกว่าว่าในอนาคตเนี่ย เราจะสุ่มได้ Ranger ธาตุมืดหรือว่าธาตุแสงในอนาคตหรือเปล่า เพราะว่าถ้าได้ตัวใหม่ๆมาก็จะเอาไปใส่ให้ตัว นั้นน่าจะดีกว่า ตอนนี้กบไฮเปอร์เรโอนาร์ดผมก็ ยังไม่ถึง 20 ตัวด้วยแหละ แต่คิดว่าอีกเดือน 2 เดือนน่าจะถึงนะครับ ตอนนี้ก็เลเวลขึ้นมา 109 แล้ว เอา Ranger ตัวอะไรใส่ก็ได้นะแต่ว่า เน้นตัวที่เราไม่ได้ใช้น่าจะดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นในระดับเลเวล 116 แล้ว เดี๋ยวผมจะทดลองใส่ให้เต็มดูแหละ แล้วก็จะใส่อุปกรณ์เข้าไปด้วยนะคราวนี้ แล้วก็เราจะไปทดลองเล่นกัน หลังจากที่เราทำการอัปเกรดตัว Brown นักมายากลสุดอัศจรรย์ในระดับ 8 ดาวไฮเปอร์กันเสร็จสิ้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าข้อมูลสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ผมก็ได้ใส่อุปกรณ์ไปแล้วด้วย ก็จะเป็นอุปกรณ์ค่อนข้างจะมาตรฐานเลย ไม่ว่าจะเป็นค้อนรองเท้าแล้วก็กระเป๋า สำหรับค่าพลังตอนนี้ขึ้นมาถึง 85 ล้านเลยนะ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลย แล้วก็ค่า status ต่างๆเนี่ยก็ขึ้นมาค่อนข้างจะสูงเลย สามารถมาดูรายละเอียดกันได้นะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดู เราก็คงจะไม่ได้พูดกันในส่วนนี้กันมากมาย เราจะไปดูกันดีกว่าว่าทักษะที่ได้มาเพิ่มเติมสำหรับในระดับไฮเปอร์ Brown นักมายากลสุดอัศจรรย์เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ก็จะมีโชว์นกพิราบ เปิดตัวอย่างโดดเด่นพร้อมนกพิราบเพื่อสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวก เพิ่มพลังชีวิต 500% 7 วินาที เพิ่มการต้านทักษะ 50% 7 วินาที ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 80% ของพลังชีวิตต่อ 1 วินาที 7 วินาที แล้วก็จะมีขัดขวางการสร้างกองทัพของศัตรู ลดความเร็วในการสร้าง Ranger ของทีมตรงข้ามลง อัตราการผลิต Ranger จะช้าลงตามจำนวน Ranger ผู้มีความสามารถนี้ที่เข้าร่วมในการต่อสู้ หลังจากที่เราดูข้อมูลเบื้องต้นกันไปเสร็จสิ้น เดี๋ยวเราจะมาทดลองเล่นกันดีกว่าว่า Brown นักมายากลสุดอัศจรรย์ในระดับ 8 ดาวไฮเปอร์เนี่ยจะมีท่าทางต่างๆสวยงามขนาดไหน ก็เห็นกันไปแล้วสำหรับท่าเมื่อกี้น่าจะเป็นท่าโชว์นกพิราบนะ สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวก แล้วก็มีท่าเวทีลึกลับ รวมไปถึงท่าโจมตีธรรมดากันด้วย อันนี้ก็จะเป็นท่าเวทีลึกลับนะก็จะใช้คาถามายากลแล้วก็โจมตีศัตรู ผลักถอยหลังด้วย ก็ชนะได้นะครับ เราจะมาทดลองเล่นกันต่ออีกสักทีกันใน stage หลักด่านที่ 400 ซึ่งก็เพิ่มความยากขึ้นมาหน่อยนะ ดูซิว่า Brown นักมายากลสุดอัศจรรย์ระดับ 8 ดาวไฮเปอร์เนี่ยจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่า ก็จะเห็นได้ว่าใช้ท่าโชว์นกพิราบบ่อยเหมือนกันนะแล้วก็โจมตีเวทีลึกลับผลักศัตรูกระเด็นถอยหลังไป แต่ว่าค่อนข้างจะผลักกระเด็นไปไม่ไกลมากเท่าที่ดู ก็จะทำให้ศัตรูชะงักอยู่เล็กน้อยแหละแต่ถ้าโจมตีรุนแรงอยู่นะเท่าที่ดูเนี่ย แล้วก็ค่าพลังชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะเยอะด้วยทำให้ Brown นักมายากลสุดอัศจรรย์เนี่ยยืนระยะได้ผมมองว่าค่อนข้างจะดีมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็ดันศัตรูมาถึงป้อมแล้ว ท่าทางต่างๆผมมองว่าค่อนข้างจะสวยด้วย ถือว่าเป็นตัวที่น่าเก็บ สะสมเหมือนกันนะแต่ว่าจริงๆก็ ไม่ต้องรีบเปิดจากกาชาก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็น Ranger ของตัวเกมน่าจะโผล่มาบ่อยๆสำหรับใครที่อยากได้ Brown นักมายากลฝึกหัด ก็สามารถสุ่มได้จากกาชา Ranger ใหม่เดือนมีนาคมเปิดตัว 4 ชนิด นี้ก็ได้แต่ผมแนะนำว่า น่าจะรอตอนที่เพิ่มโอกาสดีกว่า เพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยก็สุ่มได้มาจากกาชาเพิ่มโอกาส ได้รับ Ranger นอกจากนั้นก็ยังมีตัว โคนี่นักพนันชิปธาตุมืดอันนี้ผมมองว่า ไปมาน่าจะออกยากกว่านะเนี่ย แล้วก็จะมีแซลลี่ดิลเลอร์นางฟ้าอันนี้เป็น Ranger ธาตุไฟรวมไปถึง มูนลัคกี้เซเว่น Ranger ธาตุน้ำกันด้วยนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันต่อในโหมด PVP กันดีกว่าสำหรับทีมที่เราส่งไปเนี่ย ปัจจุบันนี้ของผมก็จะเป็นอลิทิกิสับปะรดเป็น Ranger ธาตุมืด ไอวาเลนสไตน์ Ranger ธาตุน้ำ มิริมนาวา Ranger ธาตุไฟ ฮิเมะ Ranger ธาตุไม้ แล้วก็ตัวที่เราจะเน้นแล้วก็ดูกันก็คือ Brown นักมายากลสุดอัศจรรย์ในธาตุแสง แล้วก็แซนลี่ตุ๊กตาหิมะมูลธาตุมืด โคนี่มหาเศรษฐีก็จะเป็นธาตุไม้ แล้วก็ แซนลี่เด็กอนุบาลธาตุแสง แซนลี่หน้าไม้ธาตุไม้ แล้วก็เมริโอดัสธาตุไม้ เดี๋ยวจะทดลองเล่นให้ดูกันดูซิว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากกดเข้าไปผมก็จะปล่อย Ranger ลงไปเลย แทบจะทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนเป็นทีมที่2 แล้วตามสไตล์การเล่นของเราเนี่ย ผมก็มักจะ เน้นดันศัตรูไปติดป้อมฝั่งตรงข้ามมาดูซิว่าจะเป็นยังไงคราวนี้ แช่แข็ง ลงลูกไฟไปด้วย ตอนนี้ก็ดันศัตรูไปติดที่ป้อมแล้วดูซิว่าเราจะสามารถเอาชนะได้รวดเร็วหรือเปล่า เมื่อศัตรูปล่อย น้ำแข็งลงมาเนี่ยเราก็ใช้เกราะ ช่วยด้วย นี่ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างจะดีนะคราวเนี้ย เมื่อศัตรูเขาใช้เกราะป้องกันเราก็อย่าเพิ่งปล่อย missile ลงไปนะ ตอนนี้ก็ปล่อย missile ลงไปถูกจังหวะพอดีเลย รวมไปถึงแซลลี่ missile ด้วยก็สามารถชนะได้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดลองเล่นกันไปเสร็จสิ้น ก็จะมาสู่ในการอัปเกรดส่วนสุดท้ายของเราแล้วก็คือการเพิ่มลูกแก้วศักยภาพนะผมแนะนำว่า เน้นการเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตี ก็น่าจะดีนะแต่ตัวเนี้ยก็จะมีส่วนที่เพิ่มเติมมาอย่างพลังป้องกัน ก็ถือว่าน่าสนใจ ความเร็วการเคลื่อนที่ผมมองว่าอาจจะไม่จำเป็นมาก รวมไปถึงการ ต้านการถอยกลับ ผมก็คงจะเพิ่ม เท่าที่ผมมีก็คือพลังโจมตีไปก่อนให้ทั้งหมดเลย เพราะว่าตอนนี้ลูกแก้วก็ค่อนข้างจะหายากเราก็จะใส่กันไป ให้เสร็จสิ้นนะครับ สำหรับในอนาคตก็คาดว่าผมน่าจะใส่ลูกแก้วศักยภาพให้เต็มเลยสำหรับตัว Brown นักมายากลสุดอัศจรรย์ก็จะทำให้ Ranger ของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะจำเป็นมากเลยในเกม Line Rangers แล้วก็ถ้าใครสุ่มได้ Ranger ในเดือนมีนาคมเนี่ยผมก็แนะนำว่า รีบนำมาใช้ก็น่าจะดีเพราะว่าตอนนี้ก็จะมี buff Ranger ของทุก stage ในตัวเกมเลยก็จะลด เวลาการผลิต Ranger 30% ลดแร่ธาตุที่สร้าง Ranger 30% ด้วย ก็จบลงกันไปแล้วสำหรับการรีวิวตัว Brown นักมายากลสุดอัศจรรย์ Ranger ธาตุแสงแล้วก็เป็น Ranger ที่มาใหม่ในเดือนมีนาคมนี้ ในอนาคตต่อไปก็คิดว่าผมน่าจะได้ใช้ตัวนี้กันไปแบบยาวๆนะเพราะว่า เท่าที่เราได้ดูเนี่ยตัวนี้สามารถใช้งานได้ค่อนข้างจะดีเลยในการเป็น Ranger สายพลังแล้วก็เป็นตัวชนในแนวหน้า แล้วก็น่าจะมีการเพิ่มลูกแก้วศักยภาพให้เพิ่มขึ้นไปแบบเยอะกว่านี้อีกนะตอนนี้อาจจะยังไม่สามารถหากันได้แต่ว่าเราทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นในดาวเคราะห์ฉลองครบรอบ 7 ปีของเกม Line Rangers แล้วก็จะได้ ทั้งขนนกแล้วก็เหรียญมาอีกมากมาย การได้ขนนกมาเนี่ยเราก็สามารถนำไปหาลูกแก้วศักยภาพกันใน stage หลัก กันได้ด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยแล้วก็จะทำให้ Brown นักมายากลสุดอัศจรรย์ของเราเนี่ยใช้งานได้ดีมากขึ้นด้วย ส่วนการจะอัปเกรดตัว Brown นักมายากลสุดอัศจรรย์ให้เป็นในระดับ Hyper Master โดยการเพิ่มกบชมพู Hyper Leonard เข้าไป 20 ตัวหรือเปล่าผมก็ต้องตัดสินใจดูกันอีกทีว่าเราจะสุ่มได้ Ranger ธาตุ แสงหรือว่าธาตุมืดในอนาคตหรือเปล่าแต่ว่าถ้าสุ่มไม่ได้เนี่ยตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ผมได้ทำการเพิ่มให้เป็นระดับ Hyper Master กันต่อไปด้วยนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงณตอนนี้ รวมไปถึงในอนาคตเนี่ย ก็น่าจะมีการ แนะนำกันในส่วนของ collabo ในเดือนหน้าที่จะมาของเกม Line Rangers หรือเปล่านะก็ คอยรอลุ้นรอดูกันดีกว่าว่าจะเป็น collabo อะไรถ้ามีเข้ามานะครับก็อยากจะให้มีเข้ามาเนี่ยเพราะว่าช่องของเราเนี่ยจะเน้นในส่วนของ collabo กันเป็นพิเศษในการนำเสนอเนื้อเรื่องนะครับก็สามารถติดตามรับชมกันได้ในอนาคต พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ